สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโดนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันครับหัวข้อมันสั้นๆคือทำไม คุณต้องทำประกันชีวิตนะครับ คำตอบไม่ได้ยากเลยครับเพราะวันหนึ่งนะครับมนุษย์ทุกคนนะฮะในสัจธรรมคือเกิดแก่เจ็บตายนะครับทุกคนเกิดแล้วแก่หวังจะไปให้ถึงเจ็บป่วยต้องเจ็บป่วยแน่นอนแล้ววันหนึ่งต้องตายจากโลกนี้ไปผมพูดตรงๆท่านผู้ชมคงไม่โกรธใช่ไหมครับปัญหาก็คือว่าครับถ้าเกิดวันนี้ต้องตายนะครับวันนี้ต้องตายนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับผลกระทบอะไรขึ้นกับตัวคุณครอบครัวคุณ คนที่คุณรักและคนที่เขารักคุณครับโดยเฉพาะลูกหลานของคุณ และคุณพ่อคุณแม่ที่เขายังไม่พร้อมให้คุณจากไป ลูกของคุณที่เขายังต้องเรียนต้องเดินทางนะฮะในการใช้ชีวิตด้วยการเรียนการศึกษาให้จบนะครับใช้เวลาถึง18ปีนะครับในการ ที่จะต้องเรียนให้จบตั้งแต่อนุบาลนะฮะอย่างน้อย18ปีนะครับจนจบ แล้วถ้าเกิดในช่วงเวลานั้นคุณต้องตายจากลูกนี้ไป ใครจะดูแลบุตรหลานอันเป็นสุดที่รักของคุณ คุณอย่าบอกนะครับว่าคุณไม่รักลูกของคุณ คงไม่ใช่ถูกไหมครับแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ตายแต่ทะเลอะทะล่าเจ็บป่วยล่ะ นะครับเจ็บป่วยเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะจมูกคงไม่เป็นปัญหาแล้วป่วยเป็นโรคมะเร็งเรื้อรังเป็นโรคหัวใจเรื้อรังเป็นโรคสมองไม่ค่อยจะดีนะครับหลายๆอย่างมันมีค่ารักษาค่าพยาบาลมหาศาลแล้วเข้าออกตลอดเวลาคุณมีอะไรมา support แล้วหรือยัง นะถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นถูกไหมครับมนุษย์ทุกคนต้องจากโลกนี้ไปมนุษย์ทุกคนต้องตายครับทำไมคุณถึงต้องทำประกันชีวิตนะครับคุณมีเงินที่จะมาจ่ายค่าประกันรถนะฮะทิ้งประมาณ 1-2% นะครับกับรถ1คันนะครับคุณมีประกันที่จะซื้อทั้งรถทั้งบ้านทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ทำไมคุณไม่ซื้อประกันให้กับตัวเองทั้งที่คุณคือ มนุษย์และคนที่หาเงินซื้อบ้านและซื้อรถทั้งหมด นะฮะเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านั้นนะครับคุณมีค่ามากกว่ารถสปอร์ตคันหนึ่งคุณมีค่ามากกว่าบ้านหนึ่งหลังคุณมีค่ามากสำหรับลูกที่เขารักคุณอย่างที่สุดและคุณก็รักลูกของคุณอย่างที่สุดแล้วถ้าสำหรับคนโสดนะครับคุณมีค่ามากมายและมหาศาลกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะครับโลงศพไม่ได้มีไว้สำหรับใส่คนแก่นะครับโลงศพมันใส่ได้ทั้งคนหนุ่มคนสาวใส่ได้สำหรับคนที่เป็นลูกถูกไหมครับ เพียงเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะป่วยวันไหนและคุณจะตายวันไหนผมพูดตรงๆนะฮะทำไมคุณไม่สละเงินครับนะฮะประมาณ 5-10% ของรายได้ของคุณผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ตามความสามารถที่คุณหาเงินมาได้แล้วทำปกป้องสิ่งเหล่านั้นเอาไว้นะครับมันมีแบบประกันหลายอย่างครับที่เงินคุณจะไม่หายไปไหนแล้วมีการคืนกลับมาเช่นเป็นการแบบสะสมทรัพย์ผสมกับแบบตลอดชีพนะฮะเบี้ยไม่ถูกมากแต่ก็ไม่สูงเกินไปถ้าคุณอยู่ถึงคุณก็ได้เงินคุณคืนพร้อมทั้งผลตอบแทนที่มีมากบ้างน้อยมากตามแบบประกันที่คุณเลือกหรือคุณจะเลือกแบบอาทิตย์จ่ายเบี้ยน้อยที่สุดครับ 1% 2% นะเพื่อแลกกับ 100% เช่นถ้าคุณทำทุนประกัน10ล้านคุณอาจจะจ่ายเบี้ยแค่ นะครับ 2-3 แสนนะเพื่อแลกกับเงิน10 ล้านนะครับต่อปีนะครับและถ้าคุณอยู่ถึงคุณอาจจะได้คืนก็ได้ในแบบบางประกันบางแบบนะเพราะนั้นนะคุณต้องปรึกษาตัวแทนมืออาชีพนะครับหากคุณมีตัวแทนประกันชีวิตนะฮะที่นะครับที่รู้จักมักคุณหรือมีตัวแทนที่เขาดูแลคุณอยู่คุณก็เรียกเข้ามาปรึกษาคุณต้องการอะไรที่จะได้ประโยชน์จากประกันชีวิตคุณบอกเขาเลยครับว่าคุณต้องการ1 2 3 4นะครับตัวแทนมืออาชีพเขาจะดีไซน์และออกแบบประกันชีวิตนะครับที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณนะถึงอาจจะไม่เหมือนความต้องการคุณ 100% แต่ก็อาจจะใกล้เคียงกับความต้องการของคุณ 100% นะครับหากคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาผมหรือคอมเมนต์ใน inbox นี้ได้นะครับผมมีทีมงานแล้วตัวผมที่จะให้คำปรึกษาท่านนะครับในทุกรูปแบบนะครับหากชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็จะมีตรงนี้นะฮะที่ดูคลิปของผมนะฮะก็จะมีคลิปอีก 2-3 คลิปตรงนี้นะครับที่ต่อเนื่องและใกล้เคียงกับเนื้อหาตรงนี้ที่ต่อเนื่องและ continue ไปนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ